ne bird si po ano pupit ก็เห็ดแบบนี้นะหามันไล่นะก็ได้แาปงไว้นี่เห็ดชวนอะไรล้วเดอกลงชวนอะไรนี่เด็กปูพยางใบปูพยางในี่ปอกกันหยา กันหนาเด้พี่น้องหายไปตัดกับไปตัดตู้นี้แล้วก็เมื่อยไปตัดแล้วก็เมื่อยก็ได้บรอยากให้ตัดบรรยากตัดลายอากาศก็ดีดีได้มันเนี่ย่อวานนี่ก็ดีมันีก็ดีแล้วเราวังเราบังไาเราบังสวนกันนะพี่น้องเด้อ ปลูกดิชังเนี่ยังไม่ใช่ได้ดึงขื้อันี้ลงหอกข้างมักทัวพักกาดกระโปรงแล้วเลยเห็นปะบ,บานใบตะยามนั้นเท่ดน้วบานใบแล้วกระโปรงขึ้นสิได้ปลูกนั่นเอนงละเราจะดีแลปลูกนเก่นานะน,นี้สิปูมังหา โอ้ยอันันต้นอันนี้คือชีวป็นนะติคือตายนะติต้นบักพัมคนนี้เนาะตายแล้วบักพัมกูบางนามใส่พี่กกยดอกกับชีวมีใช่ยามันดอกปีนี้ก็ชีบูกแบบน้อยใส่คนจ้ะตายกต่ยามันู้เป็น,ย,ย,าาน,ปปนยังหาเอาไม้นะพี่น้องเนาะ หมากมีแหงแต่ท่านบริเก็บลงนะพ่อป้าไปเลยเอยๆพี่น้องมาปุบกูกูจะเอาลงเห็นไหมปุบูจะเอาลงมาปุบูปวดมาเนี่นนยไหนมันคลอ,อกตัวเราเอล่าเองปุูกก็ลงมาเลยมาแล้วก็แช่น้ำขึ้นหนึ่งกระปุกเลยมาการดีๆพี่น้อง เห็นนบอเพียวเอาบนกนุ่กันพี่น้องบนฐันมันเรือนนกมันนอนต้นไม้คอยนันโอ้สวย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 ลายพูดอะเห็นเนาะนกกระติบอุ้ยใครกินมันนะ เพราะมันคือบหานเท่าเดิม่ยังกินแล้วนี่กินนี่ข้าวบวกินนี่ใครกินนกกินนมนมเป็นบพรแสงแต่เป็นอากาศดีได้ไหมก็ได้แหลดดีกินนมเหมือนโดดกันเลยวนๆอยู่เขาเกิดลองเดินงานพี่น้องเดินงานเดินนะครับ หุ๊กพยานพวกอันชีญะจะพัวคนออกมาพกกันหนาวล้วก็แล่นเขาแล้วสิปรไดี๋ืวอันนั้นตัวนี้ถ้าเขาไปมาที่จ็ดสีินก็เป็นยันกเอาอยูผู้เดียก็ได้ก็ได้หาลายเราก็ไปตกไ้ก็ไวันเราจะเสี่ยวดินทงคนเุณหนาวก็จะแล่นเข้าแล้วดิ เราบอกเห็นนักขุดก็ได้นักขุดเห็นู้เดียวก็ได้เดี๋ยวเาจะใส่เสื้อกันหนาวมาใส่เสื้อกันหนาวมานะพ่อได้ในปลูกปักแตงปลูกพักพริกพอได้มันจุดนักที่ว่ามันเป็นลายๆกินหญ้าเนี่ยก็เลยเอามาใส่จากศิล่ะอันนี้ไปตัดหญ้าตัวนี้นะเอามาตัดหญ้ายังมาานนี่กับโปรยโป๊กกันยังวะ ม看看네ีอ <oh> ันเบียร์พักขาดบานใบเบียร์พักขาดเบียร์พักกันยังขนาดบานใบโอ้เสียงโดดดังตื่นตาตื่นใจพี่น้องยเงียนบ่รถไล่หลายก็ไปกระเดือกงานมาเดือกงานเดือกอย่างนั่นแลนเข้ามา เก็บในมีอนกอนเกือบเอาไปปูไดน้อยหนึ่งกาบักิดไปเลยที่ในจะขูดงาไปยังไมเบียวผิกเบียบกคือจะเสียังไลล่ะงามใบ มาเอาออกชูแล็ชูทำอะไรนัน่นก่อนทำมาสกก่อนตัววันเย็นเยางมันเย็นโทษนักพ่น้องเนาะอากาศดีขนาดน,นี่เป็นแบบหลดแดงไล่ไลยหลดลายนีดดน่มีดดหลดลาย Ong ăn được gần. Yo phi long luk chong tù ngoại tụi mày chong phong mì xem tụi nó. Tụi phát cái chi phá cái nạn ngam. Yoong là... nó kè đe. Tụi nó mất cái pin phong mày mày mày. เพี้ย okay, พี่นอ้องยูดดีไม่แห้งไม่จะขูดทุกคนนะพี่น้องเนาะเอา้าอย่าดื่มด้วยพี่น้องเด้อพิษพัดประกันไรขอโทษก็ไปปากบวมบวนบอกบวมบวนก็ดีโอเคบาย